อ่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะโปรโมทนิดนึงแล้วกันนะคะ
ค่ะ
การที่เราออกกำลังกายแบบนี้ถ้าสมมุติเราไม่มีสารอาหารที่ดี
จ้ะ ใช่
เราจะไม่มีทางผอมแบบสุขภาพดี เราจะมีการเติมสารอาหารที่ดีแบบนี้นะคะ ตัวนี้คือเป็นสารอาหารที่โปรตีนสูง ไม่มีไขมันนะคะ แล้วก็ทุกอย่างครบเลย
วิตามินเกลือแร่มีครบหมดแต่ยกเว้นไขมันนะคะโอเค
แคลอรี่ต่ำ นะคะส่วนตัวนี้ก็คือเป็นตัวชานะคะ ที่ช่วยระเบิดไขมัน ซึ่งเรากินทุกครั้งที่
ทุกครั้ง
ทุกวันเลยดีกว่า อย่าบอกว่าทุกครั้งทุกวันเรากินอย่างนี้นะคะ
เราใส่นิดเดียวนะชาแต่ว่ามันแตกต่างจากชาทั่วไปตรงไหนรู้ป่ะเพราะว่ามัน burn ไขมันได้ดีมัน burn ไขมันได้ดีจริงๆนะแล้วก็กระปุกหนึ่งแค่เนี้ยแต่กินได้เป็นเดือนครึ่ง
ค่ะ ใช่ 3 เดือนกระปุกนี้กระปุกใหญ่ 3 เดือนนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งสำหรับล้างลำไส้ของเรานะคะการที่สารอาหารจะดูดซึมไปอย่างมีประสิทธิภาพลำไส้ต้องสะอาดก่อน
3 เดือนอันนี้กระปุกใหญ่ 3เดือนเลยนะคะ ใช่
เพราะฉะนั้นจะต้องกินตัวนี้ด้วยนะคะ
จ้ะ
ไปช่วยล้างลำไส้
อ่า
และพิเศษนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ถ้าซื้อเซตนี้ซึ่งเรียกว่าเซตอาหารเช้านะคะ เราจะมีการแถมตัว3อย่างเลยนะคะ ก็คือจะมีตัวแก้วเชคนะคะ
ค่ะ
สีสวยมาก
ซื้อ 3 แถม3เลย
สีสวยมากนะคะ เป็นแบบนี้นะคะสวยงาม
โอ้ เห็นไหมลูกกิ้งก็สีเดียวกับฝาเลยนะคะ
ใช่แล้วก็มีช้อนนะคะ ที่ไว้ตักทั้งเชคทั้งชาแบบนี้นะคะ
ไฮโซมากค่ะ
แล้วก็มีถุงผ้าน่ารักน่ารัก healthy breakfast แบบนี้ให้นะคะ
ใช่ ใส่ถือไปเลยทั้งเซ็ตนะคะแล้วก็
ใช่แบบนี้เลยพกพาได้